ได้ครับมาครับ
ให้อ่ะ
ค่ะ อา ค่ะบิ๊กขออนุญาตถามนะคะถึง
อ่ะ กับล่าสุดเลยกับเพลงของเราแหมจนเราจนเราต้องออกมาไลฟ์เองพูดเองด้วยเลยกับเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ <laughs> ใช่ครับ ใน TikTok ใช่ไหม
เออมันอัดอั้นอะไรยังไงถึงแบบว่าต้องไม่เราต้องมาชี้แจงและอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริง ๆ เหมือนไม่ได้อัดอั้นนะครับ แค่อยากจะอธิบายให้เขาเข้าใจมากกว่าครับว่าว่าทำไมเราถึงต้องต้องแบบทำคลิปเต้นเอี๊ยดตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรำคาญแหละครับ
อ่า
เพราะว่าผมก็แบบทำแต่เต้นเอี๊ยด
เออ
เออเออเออ
<laughs> ช่วงนี้แต่ว่าผมก็อธิบายให้เขาฟังว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ แล้วผมก็อยากจะแบบมีส่วนร่วมในเทศกาลนี้ด้วย
อ่า
ในฐานะที่คนผมเป็นคนทำเพลงคนหนึ่งอะครับก็เลยก็ต้องทำครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
เพลงเพื่อเสิร์ฟให้กับเทศกาลในแต่ละช่วงเวลาของของบ้านเราหรืออะไรก็ตามแต่
กับกับ
อ่
ครับผม
กับ
า
กับคำพูดที่เขาใช้มันดูค่อนข้าง
คอมเมนต์ที่บอกว่าแบบ
แรง
แรงไปไหม
บั่นทอนนะเออ
ใช่ไหม
เออสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
แรงไงเรารู้สึก
เออคือผมผมเหมือนผมเจอคำพูดแรงๆมาเยอะแล้วอะครับพี่
พี่พี่มองกลาง
ผม
เออ
สวัสดีครับ
มองตรงกลางได้ลูกมองตรงกลาง
<laughs> มองกลางมองกลาง
คือผมเหมือนเจอคำพูดแรงๆมาเยอะแล้วครับ
อืม
ผมเลยรู้สึกชินกับคำพูดแรงๆพวกนี้ครับ แต่คราวเนี้ยครับผมเลยหาวิธีที่จะตอบสนองคำพูดแรงๆเหล่านั้นกลับไปเพื่อไม่ให้เกิดแบบเอ่อเอฟเฟกต์ที่มันรุนแรงต่อไปเป็นแบบระลอกระลอกอะครับก็เลยต้องหาวิธีรับมือในในแบบหนึ่งครับ
อะฮะ
ก็เลยได้แบบนี้มา ก็คิดว่ามันก็ดีเหมือนกันครับผม
มันมันได้ผลไหมคะบิ๊ก กับ กับตัวบิ๊กเอง
ดีนะครับคือเหมือนเราก็ได้แสดง point ของเราให้ชัดเจนนะครับ ในแบบในในแบบที่แบบเออจริงใจแล้วก็เอ่ออ่อนโยน
อะฮะ
เพราะว่าบางทีเราอาจจะใช้อารมณ์ในการพูดทั้งๆที่ point หรือสารที่เราจะสื่อไปมันคือเรื่องเดียวกันเลยอะไรเงี้ยครับผม แต่คราวเนี้ยผมเลยต้องหาวิธีใช้วิธีพูดที่ทำให้มันเอ่อ soft ทั้งเขาแล้วก็ทั้งเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมเพื่อที่จะแบบว่าทำให้สังคมเรายังคุยกันได้
อ่าแล้วการที่เขาคอมคอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยจริงๆมันทำให้ตัวเราเอง
พอ พอ พอคำพูดบอกว่า
ครับ
รู้สึก fail ไหมคะหรือว่าอะไรยังไง
คือผมผมเข้าใจเขานะครับ เอ่อบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเพลงที่ผมทำมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม คือในในแนวของแต่ละคนก็มีความชอบของตัวเองอะครับ ซึ่งผมเข้าใจตรงนี้มากๆเลย ซึ่งสำหรับเพลงเอี๊ยดเนี่ยครับอาจจะไม่ได้ถูกเส้นเขาอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็เลยเข้าใจไม่ได้ติดอะไร
อ่า อย่างพ่อบอกเพลงเพลงอะไรนะเพลงดังตรงไหนว่าไม่เห็นเขาจะเปิดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
แล้วจริงๆมันก็มีคนเปิดเพลงเราใช่ไหม
ใช่ครับใช่ผมก็เลยไม่ได้กังวลเลยครับคือตรงที่เขาอยู่อาจจะไม่มีคนเปิดเลยแต่ตรงที่ผมอยู่หรือว่าในหลาย
อ่า
ๆ ที่อะครับก็ยังมีคนเปิดอยู่ซึ่งแค่เนี้ยผมก็พอใจแล้วเพราะว่าสารที่ผมได้ส่งไปมันยังมีคนฟังอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีการออกมาตอบโต้อะไรเลยอะ บิ๊กคิดว่าเขาจะทวีความรุนแรง หรือว่าเขาจะไม่หยุด หรือว่าจะโพสต์อะไรแบบนี้ตลอด ๆ หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับแต่คราวเนี้ยพอผมพอผมพูดไปอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์แบบนั้นหายหมดเลย
อ๋
อ่า
เออ
อ
<laughs> หายไปกับ
เพราะเหมือนกลัวเลยครับแต่แต่แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ตอบโต้แบบรุนแรงนึกออกไหมครับผมแค่อธิบายให้ฟังแบบชัดเจน
อ่า อ่า อ่า
มากกว่าครับ
บิ๊กอยากอธิบายเรื่องของการทำงานในฐานะศิลปินไหมครับ
อย่าง
บางทีเราอาจจะต้องการแค่เพื่อจะความสุขของเรา ความสุขของเรา แต่บางทีมันไม่ถูกใจคน
ใช่
บิ๊กอยากจะบอกอะไรกับคนแบ่บนั้นไหม
ใช่ครับใชๆ คือผมพยายามนะครับที่จะทำอาหาร อ่ะผมขอเปรียบเทียบเพลงของผมเป็นอาหารแล้วกันคือผมพยายามจะทำอาหารของผมให้ถูกปากคนให้มากที่สุดแล้วกัน
อ่า
ค่ะ
แต่คราวนี้มันก็อาจจะไม่ถูกปากทุกคน
อ่า
ซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจดีก็เป็นเหมือนเป็นบททดสอบของผมแล้วกันที่วันหนึ่งจะทำเพลงให้ถูกปากคนให้มากกว่านี้
เออ
<laughs> ประมาณนี้ครับถูกหูถูกปาก
อันนี้ถือ มันแรงสุดไหมคะกับคำที่เขาใช้หรือว่าบิ๊กเคยเจอที่มันแรงกว่านี้
โอ้โหเยอะครับผมแรงกว่านี้เยอะครับแต่ว่าอันเนี้ยครับมันแบบเออมันเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่ผมมองแล้วว่าโอเคนะเราควรจะต้องตอบให้เขาเข้าใจ
อืม
อันอื่นมันก็แบบด่าแบบไม่มีเหตุผลเลยครับพี่แต่อันเนี้ยคือโอเคเขายังแบบเออมีการแบบวางประเด็น
อ่า อ่
<laughs> มี
<laughs>
า
ประเด็นมี point
มันมันมีมันมี point ในการตอบกลับได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่าก็เลยก็เลยเลือกที่จะตอบ
แบบนี้จัดอยู่ในเซตแฟนคลับไหมคะ
เออผมผมว่าเออก็เป็นแฟนคลับนะครับ
อืม
คือเราอาจจะไม่ได้รักกันชอบกันในวันนี้แต่ในอนาคตเราอาจจะรักกันชอบกันก็ได้นะครับ
อ่า
อ่า
หรือว่าเขาอาจจะคาดหวังในตัวเราเอาไว้สูงไงแล้วพอเพลงนี้ออกมามันอาจจะไม่โดนใจเขาก็เลยแบบว่าอ่ามาอะไรอย่างนี้สะกิด
บิ๊กเราจะบอกว่า
อืม
เตือนสะกิดเตือนอะไรอย่างนี้เปล่า
เอ่อจริงๆผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับเราก็มีมิติอะเนาะมนุษย์เราอะครับบางทีก็ฟังเพลงตามอารมณ์ครับเอ่ออาบน้ำก็เพลงแบบนึงตอนไปไปทำงานก็เพลงอย่างนึงผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเพลงก็อยากจะมีสไตล์หลายแบบ
อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วผมก็นี่ก็เป็นแค่หนึ่งสไตล์ในแบบที่แบบคุณจะได้เห็นในหนึ่งมุมมองเพราะฉะนั้นในการทำงานต่อจากเนี้ยครับมันจะทำให้ได้เห็นมิติมากขึ้นใน
อ่า อืม
D GERRARD มากกว่าครับจะได้เห็นว่าโอเคนะเขาไม่ได้ทำแต่เพลงซึ้งๆแต่ว่าในขณะเดียวกันในในความสิ่งที่เขาเล่ามันสามารถเป็นอะไรก็ได้มากกว่า
อืม อืมแล้วอย่างน้องเบลที่เชียร์เราเขาเขาวิตกกังวลไปด้วยไหมคะกับกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่นะครับผมว่าผมว่ามันเป็นกระแสที่ดูไม่น่า
อ่า
พอใจ
น่ากลัวมากกว่า
อ่
อ่า
มันมันดูไม่น่าอันตรายหรือน่ากลัวอะไรครับผมเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบแค่คนกลุ่มหนึ่งที่รำคาญเรา
า อ่าฮะ
ส่วนส่วนตัวพี่เองพอใจกับกระแสของเพลงนี้พอสมควรเลยเหมือนกัน
ครับ ตอนนี้ผมพอใจนะครับจริงๆผมพอใจกับการทำเพลงเสมอไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเฟลครับ
ค่ะ
คือเรามักจะเฟลเพราะว่าเราคาดหวังบางอย่าง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยครับเราต้องพยายามไม่คาดหวังอะไรแต่ว่าให้มันออกมาในแบบที่มันจะเป็นแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ
ดราม่าครั้งนี้กระทบกับการทำงานเพลงของบิ๊กหลังจากนี้ไหมคะ
ก็เนี่ยแหละครับที่ผมเพิ่งบอกไปว่าอาจจะต้องทำให้ถูกปากคนมากขึ้น
อ่า
<laughs> ครับผม
แต่ว่าหลังจากที่ออกมาไลฟ์ได้ชี้แจงไปเนี่ยไอคอมเมนต์เชิงแบบนี้ก็คือลดหายไปอย่างเห็นได้ชัดเลยถูกไหมคะ
เอ่อใช่ครับถูกต้องครับผม
อ่าแต่ว่าไล่อ่านดูเหมือนกัน
ครับ
เออ
ก็ก็คือผมต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับทุกคนที่แบบแบบเหมือนพอมีใครมาคอมเมนต์ไม่ดีเขาก็จะคอยไปตอบอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากให้เขาแบบไปด่ากันเยอะอยู่ในนั้นนะครับ
อ่า อ่า
ก็เลยผมต้องออกมาพูดเพื่อที่จะได้เห็นว่าเออมันมีมุมมองในการที่จะตอบโต้ negative
อ่า
negative แบบคำพูด negative หรือ negative thought อะไรเงี้ยอยู่เหมือนกันในแบบที่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเป็น negative ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เออ เราก็ใช้วิธีแบบของเราแบบนี้หลายคนก็ชื่นชมเหมือนกันว่ากับการที่เราออกมาพูดมันก็ไม่ได้ดูเป็นการตอบโต้ที่รุนแรงที่แบบว่าจะเอาชนะอะไรอย่างนั้นเลย
ครับผม ครับใช่ครับแค่จะชี้แจงครับ
อืม
ครับ
อ่ะเพลงซิงเกิลต่อไปยังไงบ้างคะมีแผนหรือยังคะ
ยังไงคะ
มีแล้ว
อ่ากระซิบได้ไหมคะบอกได้ไหมคะ
อ่าจะยังไงคะ
เอ่อ จริงๆครับ มันเป็นซิงเกิลน่าจะเรียกว่าเป็นแบบตัวตัวเลี้ยงมันมากกว่า เพราะว่ามันมีเพลงใหม่ที่แบบอยากจะปล่อย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงที่มี potential ครับ จะปล่อยในช่วงมิถุนาช่วงเดือนเกิดของผม
อ่า อ่า
ค่ะ
ครับ ก็เป็นเพลงที่มีความสำคัญต่อชีวิตของผม
อ่า
แล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆได้ ไม่มากก็น้อย
ตอนนี้คือเสร็จหรือยังคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ mix and master ครับผม
อ่า
ก็คือได้ฟังเดือนมิถุนายนนี้
ใช่ครับ แต่ว่าคราวนี้ต้องอาจจะต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนอาจจะอาจจะไม่ถูกหู
ค่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเราเราออกตัวไว้ก่อนเลยดีกว่าเราออกตัวไว้ก่อนเลย
ขอโทษเอาไว้ก่อนอาจจะต้องขอโทษ
ก็เป็นเพลงสำหรับเราที่เรา
ใช่ใช่ครับ คือคือแต่ละคนก็เห็นผมมาหลายหลายเพลงแล้วผมก็อยู่ในวงการมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ
อ่า อืม
คราวเนี้ยเพลงเนี่ยครับที่ผมจะปล่อยนะมันก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลย
อ่าฮะ
อ่า
เป็นอีกแนวหนึ่งคือก็นั่นแหละครับ
อ่า
อาจจะต้องแบบขอโทษคนที่คาดหวังว่าจะเป็นเพลงซึ้งๆ เพลงรักไว้เลยนะครับ
อ่า
อ่า
โอ้ยมันจะฉีกเลยเหรอคือมันจะเพราะว่าดูบิ๊กออกตัวแสดงว่ามันอาจจะต้องแบบพลิกจากหน้ามือหลังมือเลยไหม
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าแรปด่าอะไรอย่างนี้แบบไม่
ไม่ด่าครับผมผมไม่ด่าเลยครับ
ไม่ด่า
เพราะว่าเนี่ยครับการตอบคอมเมนต์ก็น่าจะเป็นตัวบอกแล้วครับเพราะว่าจริงๆนี่คือวิถีของผมที่ผมอยากจะยืนเลย
อ่า อ่า
ผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดแบบทำร้ายกันมากกว่านี้แล้ว
อ่า อ่างั้นเดี๋ยวไปรอลุ้นกันมิถุนาจะถูกหูคนฟังไหม
ได้ครับผมได้ครับ ลองดูครับผม
โอเค
ลองดู
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เจอกันนะอีกเจอกันอีกเจอกันอีกเจอกัน
แค่มองตาฉัน
ไทยหน่อย
กล้องไหนครับ
ขอถามให้เดี๋ยวให้ถอยหลังได้ได้ได้
ครับ ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวบิ๊กถอยหลัง